แจ่วเห็ดเฟืองเฮ็ดง่ายๆกินเพื่อสุขภาพ บ่ได้ใส่ผงชูรสบ่ได้ใส่น้ำปลาร้าจ้ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังก็จะไปเข้าครัว เฮ็ดแจ่วเห็ดเฟืองแซ่บๆนัวๆค่ะทุกคน ตามไปเบิ่งไปส้มนำกันได้จ้า จะเอาเห็ดเฟืองมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนเนาะจ้ะ ต้องล้างอีกรอบเนาะจ้ะ จังบ่แหนะ วันนี้จะเอามาปิ้งใส่เตาถ่านเนาะจ้ะ เฮ็ดไฟอ่อนๆ ใกล้สิสุกแล้วค่ะทุกคน เอาให้สุกๆเนาะจ้ะ ถ้าปิ้งจั่งซี้ก็จะกลิ่นหอมๆเลยค่ะทุกคน ต้มมันก็จะบ่หอมเนาะจ้ะ แม่ปังสิเน้นปิ้งเอา แจ่วเห็ดเฟือง ปิ้งกับประมาณส่ำนี้ล่ะจ้ะทุกคน สิเอาออกก่อนจ้ะนี่ สุกแล้ว วันนี้ก็สิคั่วบักพริกกับหอม หอมแดงกระเทียม วันนี้ก็สิตำ พริกตำหอมกระเทียมก่อนเนาะจ้ะ วันนี้สิเอาเห็ดเฟืองลงจ้ะ นี่สิมาตำ ใส่กันเนาะจ้ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายจ้ะ ก็สิใส่แต่น้ำปลาจ้ะ จะบ่ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ กินเพื่อสุขภาพนะจ้ะ นี่ก็เอาต้นหอมใส่ ผักแพรว อันนี้ก็มาตำให้เข้ากันนะจ๊ะ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆ แจ่วเห็ดเฟืองกินเพื่อสุขภาพ วันนี้ก็จะเอามาแข่งกับ แล้วก็แต่งจานไปนำแล้วจ้ะ แจ่วเห็ดเฟืองเฮ็ดง่ายๆ กินเพื่อสุขภาพ บ่ได้ใส่ผงชูรสบ่ได้ใส่น้ำปลาร้าจ้ะทุกคน เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆกินเพื่อสุขภาพเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ปังด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ